สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจี๊ยบฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบก็มีรถนะคะ เป็นรุ่นแคปนะคะ รุ่น XL Plus Sport นะคะ มารีวิวให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ และวันนี้นะคะรถของเจี๊ยบนะคะมาในชุดสีของสีดำนะคะ แล้วก็แต่งชุดหน้า F ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็น160 แรงม้านะคะ 385 แรงบิดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเข้ามานะคะ แล้วก็รุ่นที่ขายดีของตัวนี้เลยก็จะมีสีขาวกับสีดำนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาทุกๆคนไปรับชมกันว่าเจี๊ยบแต่งอะไรให้กับลูกค้าของคันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ เจี๊ยบใส่เป็นชุด F150 ให้กับลูกค้านะคะ กระจังหน้าจะทรงเดียวกับแรปเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบใส่เป็นไฟยาวสีขาวให้ด้วยเต็มช่องนะคะ มีตัวอักษร FORD ที่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ขอบแดงนะคะ ชุด F150 มาพร้อมไฟตัว C นะคะสองข้างเลยให้ปั๊มสปอร์ตนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบใส่เพิ่มเป็นไฟตัดหมอก ให้เพิ่มเลยนะคะ รุ่นนี้ปกติจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็อัปเกรดไฟให้เป็นไฟมัสแตงนะคะ โคมลูกแก้วตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ใส่ชุดครอบเป็นสีดำด้านรอบคันให้เข้ากับรถคันนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะคะ ทรงฟิตเต็มฝากระโปรงเลยนะคะ เป็นสีดำด้าน มีรูปม้าเป็นสีแดงให้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ ตัวนี้รับกับกันชนหน้า F ค่ะ แม็กยางใส่ให้เป็นขอบ 16 ลายดอกไม้นะคะ ลายยอดฮิตเลย สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ เจี๊ยบมี 100 กว่าลายให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ กระจกมองข้างของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่ใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นรถสวนเลนได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ฟิล์มเปอร์เซ็นต์ความเข้มของคันนี้อยู่ที่ 60 รอบคันนะคะ ติดตั้งกันสาดเรนเจอร์ให้ทั้งแคป 2 ด้าน 2 ฝั่งเลย รวมถึงแคปด้วยนะคะ เบ้ากันรอย เป็นสีดำด้านมีป้ายเรนเจอร์สีแดงนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ มาถึง roll bar นะคะ งานของ Outlander นะคะ มีเหล็กที่หนา มากๆเลย มีห่วงไว้มัดสัมภาระลากจูงได้จริง อันนี้แข็งแรงคงทนมากๆเลยนะคะ กระบะ liner ของ Ford นะคะ จะ รับน้ำหนักได้ถึง 1,300 กิโลกรัมเลยนะคะ เพราะว่า Ford เนี่ยมีชิ้นเดียวที่ไร้รอยต่อนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เจี๊ยบเปลี่ยนด้านหน้าให้นะคะ กับด้านท้ายเจี๊ยบก็จะคืนให้กับลูกค้าท้ายกระบะด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟเดิมที่มีลำแสงส่องตรงมีขนาดใหญ่นะคะ มีสเต็ปไฟเลี้ยวไฟถอย แล้วก็ไฟเบรกที่ใหญ่รถด้านหลังเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดเจนเลย เจี๊ยบก็เพิ่มมิติโดยการใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ มีเป็นสีดำด้านตัดเรนเจอร์ด้วยของแท้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบ้าท้ายปลายดาบนะคะ แล้วก็จะมี กันชนท้ายงานของ Outlander เช่นกันค่ะ มีห่วงลากจูงที่แข็งแรงใช้งานได้จริงค่ะ ตัวนี้เจี๊ยบติดเป็นกล้องบันทึกให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ในห้องผู้โดยสารนะคะ ในห้องผู้ขับขี่นะคะ นี่เป็นกล้องบันทึกได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เจี๊ยบก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาดูด้านในกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดไฟที่ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ พวงมาลัยเป็นเน้นผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเซตระบบระยะการวิ่งความเร็วได้นะคะ หน้าจอสามารถ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มีลำโพง 6 ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เจี๊ยบติดตั้งให้เป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังนะคะ ตัวนี้ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมจากโรงงานนะคะ ส่วนด้านแคบก็จะมีพื้นที่นั่งที่กว้างค่ะ แคปก็สามารถเปิดได้ 90 องศาค่ะ ตัวนี้ นั่งอย่างไม่แออัดเลยนะคะ มีกระบะที่ มีแคปที่กว้างมากๆเลย แล้วก็พื้นที่คนขับเนี่ยนั่งได้สามารถสบายมากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจี๊ยบฟอร์ดปทุมไว้ด้วยนะคะ แล้วเจี๊ยบก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเจี๊ยบ ในใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ โทรหาเจี๊ยบหรือ add ไลน์หาเจี๊ยบก็ได้นะคะ แล้วเจี๊ยบก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ เสนอนะคะ คุณผู้ชม หลายโปรโมชั่นมากมายเลย เจี๊ยบจะเสนอจนฝ่าจะถูกใจท่านผู้ชมเลย รับรองค่ะซื้อรถกับเจี๊ยบคุ้มแน่นอนค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบต้องขอตัวไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ